ในส่วนของตัว e นะคะ การออกเสียงตัว e วันนี้ร้อนนิดหนึ่งปออีปี ปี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  โอเค เราจะไปต่อในส่วนของตัว เอาปากกาก่อน ปออีปีพออีพีมออีมีเตออีตีเทออีทีเนออีนีเลออีลี อันนี้คือ e เดี๋ยวเราไปดูตัว u อันนี้คือโหมด e หมดนะคะ ไปดูตัว u ก่อน ปออูปูพออูพูมออูมูฟออูฟูเตออูตูเทออูทูเนออูนูเลออูลูเกออูกูเคออูคูเฮออูฮู เราไปดูหมวดตัว u เนออูนีเลออูลุยโอเค ตามนี้